สำหรับคู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ Idol Fight Season สาม Presented by o l i v e นะครับ คู่นี้ก็คือ New Fit and Travel ปะทะ Yasin Yes I Go ถ้าพร้อมแล้วไปครับผม
ยานักมวยของเขานะครับ คือ
คือ
ขุนแผนแดนสตอ
มาจากใต้แน่นอนอย่างนี้
คุณแผนแดนสตอครับ
ขอต้อนรับ New Fit and Travel ครับ
ทราเวลครับผม นะครับ คู่นี้นะฮะก็
New Fit and Travel
ก็ปกติดีนะครับ
ขุนแผน
ไม่มีอะไรนะครับนี่เปิดมาก็
แดนสโต
ฟิตแน่นอนนะฮะคู่นี้นะครับ อีกคู่นะครับ อีกสองคู่ที่เหลือนะที่ผมจะ react ก็คือคู่ เพื่อนหักเหลี่ยมโหดกับ คู่เอกนะครับ คู่เพื่อนหักเหลี่ยมโหดเนี่ยคือรองคู่เอกนะครับ ที่ผมจะมา react นะ ก็อย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่คู่เอกจริงๆก็คือ My Mini กับแจ็คแมนยูนะซึ่งคู่สุดท้ายนะฮะ พี่มาน้อง
และคู่ชกของพี่ขุนแผนแดนสตอของเรา
ครับผม
ผู้ติดตามหนึ่งจุดสาม
อือฮึ
ล้านคน ฉายา ยาซีนสิงห์สมัย
สิงสมัย
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
S
Yes
I
I Go
Go นี่แหละผมเอาคลิปไฮไลท์แก๊กเนี่ยเอาเสียงนี่เลย นะฮะอันนี้คือสารภาพนะไฮไลท์แก๊กโรมมิ่งที่ผม
Yes I Go
ทำเป็นไฮไลท์อ่ะก็คือเอาซีนนี้แหละ
ยาสี สิงห์สมัย
นะ ผมบอกเลยว่าซีซั่นสามนี่โคตรจัดเต็มนะฮะ โดยเฉพาะชุดนักมวยที่โคตรจะเปรต นะฮะ นวมกาดอะไรอย่างเงี้ยเออ อย่างคู่ที่แล้วก็คือบาสกับหมูหยองก็คือ ไม่ที่ชอบเลยเขียว นวมก็เขียวอ่ะอันนี้คือกาดนะผมว่าเออเนี่ย ผมก็เรียกผิดนะฮะไม่รู้เรื่องอะไรนะก็ขออภัยอย่างแรงนะ นะเออ ส่วนมิติใหม่ในซีซั่นสี่ก็รอติดตามนะครับว่าจะมีอะไร เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัดคลิปให้ดูกัน ให้บอกให้ทราบ นะครับข่าวให้บอก ข่าวให้บอกบอกตอบให้ตอบให้เป็นนะครับ เออ มีอะไรแจ้งให้ทราบนะ Let's go ไปครับ ไฮไลท์ยกที่หนึ่ง
ใครจะคิดว่านี่คือมวย idol fight จากมวยไอดอลที่ไม่เคยขึ้นเวทีนะครับ
ไฮไลท์ยกที่หนึ่งสำหรับ คู่นี้
นี่คือครั้งแรกในชีวิตของการขึ้นเวทีของน้องๆยูทูบเบอร์
มาดูกันว่า มีหมัดแปลกๆด้วยเออ <laughs> นะครับ
ต้องบอกว่า
แล้วจะทำหน้าที่ได้แบบระดับมืออาชีพขนาดนี้
คนตั้งใจทำนะครับ
กลับมาดูภาพ
ผมว่า
โอ้นี่ภาพ
ช้าๆครับ
บางที
ช้า
ว่า
คือทุกคลิป
นี่ครับ
มืออาชีพแบบไหนอย่างไร
คือตั้งใจหมดอยู่ที่ว่าคุณภาพของคลิปมันได้ยังไง
นี่ต้อง บวกนะครับ
โอ้โหซ้ายของ
นะครับ
จากคา
นิว
เออ
โนงัด
อัปคัตซ้ายอัปคัต
งัด
อืม
ขวาโอ้นี่ฮะอัปคัต
อืม
ย้ำไปอีกทีหนึ่งที่ลำตัว
มาดิวะไอ้เหี้ย
มาดูครับโอ้โหต่อยลำตัวสวยครับลูกนี้
เป่งเป่ง นี่ครับ
โอ้กรรมการของเรามองครับนี่คือกรรมการระดับโลกครับ
มวยสตรีทนะฮะการแข่งขันกันหมดนี่ครับโอ้โห หลบหลีกอย่างเท่ครับรีเฟกวัยรุ่น
ยกแรกยังดูคู่ขี้สูสีครับทั้งคู่ขยันออกหมัดทั้งคู่นี่ฮะการป้องกันการตอบโต้
ขยันออกมาจริงๆครับคู่นี้พอกัน
ทั้งรุก
นะครับแล้ว
ในในยกที่หนึ่ง
และรับ
ใช่ครับ แล้วออกอาวุธเป็นชุด
นี่
โอ้แล้วมีเคาะได้ไหมฮะเคาะเห็นไหมฮะกรรมการไม่แยกก็ต้องเคาะไปเรื่อยนะพี่สมจิตใช่ไหม
นี่
กรรมการก็เตือนครับโอ้ยนี่ฮะดูฮะอยู่ๆแกทิ่มหมัดขวามาตรงๆเลยฮะ
อืม โอเคไป
เอาละ
ไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ
นะถือว่า
เสียใจ
ใจนะครับ
ไปไฮไลท์ยกที่สอง
ยาซีนผมก็มุ่งมั่นมากนะ ดูสายตาที่ นี่ครับดูภาพช้าๆสวยๆครับ นี่ครับโอ้ครับ
ยกนี้
โอ้โหกูอยาก
ขวาเจอ
ถือว่า
เรียกเลยแม้จะอุ่นด้วย
หมัดยก
ทำได้ดีครับสำหรับยาซีนเดินเข้าหาแล้วออกหมัดหนึ่งสอง
เออ คู่นี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่
นี่ครับโอ้โหลูกนี้โดนสอง
สมองกู
ยาวๆครับหมัดขวาของ
ส่วนใหญ่
นี่ฮะ
นิวนี่ก็ดูฮะโอ้โหแกต่อยหมัดแล้วยาวฮะ
อือหือ
โดนนี่หนักนะพี่โจ
โดนก็ยังเดินเข้านะ
ราชา
นี่ถ้าไม่ฟิตนะมีมีนับนะอย่างเงี้ย
อืมราชาครับราชาบ็อกซิ่ง
ต้องยอมนะทุกคนนี่
โอ้แสดงว่า ผ่าน
ซ้อมกันมาอย่างหนักนะครับ นี่
โดนหมัดหนักๆแบบนี้ยังไม่เป็นอะไรยังไม่สะเทือนนะ
อืม อื ม กาทะลุอ่ะลูกคออย่างเงี้ยก็คือโดน
แล้วออกเป็นชุดด้วยนะ
ดูฮะกรรมการดูอยู่
แน่
นี่ฮะ
ใกล้ๆฮะ
แล้วซัดกันเลยโอ้โห
โอ้โหสภาพ
ขึ้นมายก
ยาซีน
สภาพคุณจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
สองนี่ยาซีนเดินซัดนะครับ
โอ้ยาซีนนี่โอ้โหเหยียบมิดเกเลยครับ
ได้ครับนิวลิงเกอร์ครับเสน่ห์ของซีซั่นนี้คือลิงเกอร์จริงๆผมบอกเลย
วันนี้ยาซีนนะครับไม่ใช่ยาเส้น
ครับนี่ครับ
ถ้ายาเส้นยังจะฉุนเนี่ยยาซีนนี่ของแท้ครับ
นะฮะ
พี่สมจิตดูสายตาของยาซีนนะ คุณดูสายตาของเด็กปัตตานีคนนี้ครับ
ยัง ยังฟิตยังอะไรอยู่นะครับ
โอ้โหครับมีความมุ่งมั่นแหละครับมีความพยายามครับ
โอ้โห
เอาละ
กรรมการก็ต้องมาเช็คเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
สองยกผ่านไปเนี่ยพี่โจ
ครับ
ระบบหายใจของใครจะดีกว่ากัน
ครึ่งกลาง
อืมใคร
ใช่ครับ
ออกซิเจนในปอดของใครจะอยู่เยอะ
จะอยู่ได้นานกว่ากันหรือจะอยู่
ใช่
กว่ากัน
ถึงยกที่สี่
นี่แหละครับ เช็ค
นะฮะ
การ
ระยะแล้ว
การชกการออกหมัดคล้ายๆกัน
อือฮึ
ใช่ครับ
น้ำหนักหมัดพอๆกัน
อือฮึ
ใช่ครับอยู่ที่ใครจะหมดก่อนกัน
หมดแล้วหมดเลยไอ้เหี้ยสินค้าคือสต็อก
นี่แหละครับสำคัญ
นะ
เอาละแก้เกมก็สำคัญด้วยนะครับ
ครับ
ไหวพริบสมองความคิดตามเออ
ผมว่าโค้ชเทรนเนอร์ของแต่ละฝ่ายทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ
อืมถูกต้อง
ผ่านครึ่งทางแล้ว
มวยอนุบาล นะครับ
แล้วก็นักชก Idol Fight นี่ถือว่ายืนด้วยหัวใจนะครับ
แต่มาตรฐาน ระดับโลก นะ โอ้โหลิงเกอร์คนนี้นะ
ยืนด้วยสปิริตนะครับ ชก
ดูตากล้องครับ
ให้ได้ใจแฟนนะครับเพราะฉะนั้นบนเวทีนี้เขาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แม่
สเปคใครหลายคน
นะครับ
แฟนติดตามถึงสองล้าน
เลยเนี่ยกูก็ยิ้มด้วย <laughs> ทำไมทำไมกูเจอรอบนี้ทำไมกูยิ้มวะ
ติดตามถึงล้านสามถึงเจ็ดแสนยังไงก็สู้ตายครับพี่โจ
ใช่ครับ ขอบคุณโอริเอ่อโอริมเทรดนะครับ เริ่มต้นการเทรดอย่างรวดเร็ว แมนลี่สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไปโททอลเครื่องมือช่างคุณภาพดาฟานิวส์เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศ
อืม
ราชาอุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน
ทำไม ทีนี้แปลกๆ
Life by My Mate Nate Original Studio และไทยไฟท์ครับ
ครับ อย่าอย่าอย่า ดูที่ภาพดูที่ผลกด react เนี่ย
เอาละครับริงโกส่ง
เอาละ
อันตราย
สัญญาณ
ครับ
ที่สุดนะครับ
ว่ายกที่สี่ยกที่สามนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
เออความแรงของกด คลิป react ทุกคลิปเลยทุกช่องด้วยไป
ยกที่สามครับ ครึ่งทางหลังครับกำลังจะเริ่มต้นครับนะฮะการวางแผนแต่ละยกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับมวยสากลนะพี่สมจิต
ไฮไลท์ยกที่สามสำหรับคู่นี้คู่ที่สองมันก็
ไม่เห็นแล้วครับเอามาดูครับว่าวางแผน
ไม่ใช่ยกที่สอง
ภาพ
นะครับ
ยกนี้
ช้า
ยกที่สองก็
เป็นอย่างไรครับดูจิ้มขวาครับ
ไม่พอนะครับดูยกนี้ครับใครจะได้เปรียบที่สุด
ขวาแล้วฮุกซ้าย ไม่พอครับ แล้วก็ footwork หนีครับนี่ฮะ
นะครับ
นี่
ก็ออกหมัดพอๆกันแลกกันพอๆกัน
โดนนะต่างคนต่างโดนครับแต่ว่า
นะจริงจังมากๆนะครับ
โดนแล้วป้องกันได้ดีเนี่ยคนนั้นจะมีโอกาสชนะครับ
อืม ดูครับนี่ฮะ
ยกนี้ต้องบอกว่า
ถอยไปทางเขาครับเออกอดกันกอดกันเออจะได้แยกนะครับผม
นิวฟิตเนี่ย ตีหัวแล้วก็บ้านครับนี่ยับซ้ายยาวๆ
ใช่ครับโอ้โห
ที่เฟซที่สุดคือการกอด
โอ้โหโดนปลายหมัดลูกนี้
และปลายหมัด
กันนะครับ กรรมการจะได้สั่งแยกแล้วเราตั้งสติมาก
ขุนแผนแดนส
นี่นี่ครับโอ
ๆนะ
ตอครับ
ผ้มแหกกฎสติสองรอบรอบสองผมก็เล่น
ยดักบวก
หน้าสะบัดนะครับ
อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยบางทีแม่งเอา
โอ
ปึ้งเงี้ย้ บางทีก็ได้เป็นแผลเงี้ย
ภาพสโลสวยๆนะครับ
เอออย่าหาทำ
นี่ถ้ามี
น้องนิวของ
นะครับ
สบู่มีครีมอาบน้ำนี่อาบน้ำได้เลยฮะ
ผม
อืม
ให้น้ำขนาดนี้ชื่นใจ
นะเหมือนโฆษณาเหมือนโฆษณาเอ่อครีมบำรุงผิว
ชื่นใจครับผม slow motion สงกรานต์นะครับผม
ครับโอ้โหครับ
นะครับโอ้เห็นไหมฮะแฟนคลับคนรุ่นใหม่นะครับบรรยากาศความสนุกสนานนะครับนี่แหละครับคือกำลังใจที่ทำให้นักชกบนเวทีนี่ยืนได้ครับ
อืม
ยกนี้ต้องทำสมาธิเยอะขึ้นครับสำหรับ
ผมเมื่อไปละมาสตาเรียกว่า
ยาซีน ยาซีนนั่งสมาธิครับโอ้แจ็คธนพลครับ
เอ๊ะจีราพรมาดู idol fight ด้วยนะฮะ
ใช่หรือเปล่าฮะ โอ้น่าจะ ไม่ใช่ครับนั่ง เคี้ยวป๊อปคอร์นอยู่แม่สบายใจเหลือเกิน
เฮ้ยบังทำไมให้กูอยากดู
ดูมวยเพลินเหลือเกินครับนั่งเคี้ยวป๊อปคอร์นไปด้วย
ครับโอ้โห
โอ้ขอขนมด้วยดิโธ่เราเล่นครับขอโทษครับขอโทษครับพี่
ปุ้งปิ๊งกระดิ่งแมวเหลือเกิน
อย่าด่าผมครับอย่าด่าผม
ใช่
<laughs> การแสดงก็หาเอกการแสดงโธ่ใครๆก็เรียกกูเป็นนี่เลยตัวประกอบอะตัวจริงอะ
ครับ ขอบคุณโอลิมเทรดเริ่มต้นการเทรดอย่างรวดเร็วนะครับขอบคุณนะครับแมนลี่สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไปโททอลเครื่องมือช่างคุณภาพดาฟานิวส์เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศราชาอุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน Life by My Mate Nate Original Studio และทีมงานคุณภาพจากไทยไฟท์ครับ
ดูดูช็อต นี้ครับดูช็อตนี้ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> ตากล้องใจเย็น
ผ่านไปตอนนี้เหลือโค้งสุดท้ายแล้วครับ
<laughs> อย่าอย่าอย่าคนดูอย่าอย่าอย่า
นะครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอยู่ที่ยาซีนนะครับ
<laughs> อันแน่ อะไรอะไรอะอย่านะอย่านะอย่าให้ผมนี่บอกนะ
ที่จะชิงแต้มกลับมาแล้วพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้หรือไม่นะครับยกนี้
<laughs> ไป มาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับโอเคครับตอนนี้กรรมการนะครับกำลัง
กรรมการรวบรวมคะแนนครับ
ยืนแล้วครับว่าจะให้คะแนนใครนะครับตอนนี้กำลังรวบรวมผลคะแนนนะครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้ชกก็ได้สมศักดิ์ศรีครับหัวใจสู้ทั้งคู่ออกหมัดออกสเต็ปเท้า
นะ ดูไฮไลท์ยกนี้ครับและใครจะเป็นผู้ชนะในคู่นี้นะครับ
ได้ดีครับ แล้วก็ต้องบอกว่า รอดูภาพช้าครับว่ายกที่สี่เกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ครับ
มาดูกัน โอ้โหนี่คร
โอ้โห ทิ้งหมัดขวายาวๆครับ
นี่เลยครับ โดนอย่างนี้เซครับผมผมโดนก็ง่วงครับ
เฮ้ยแกนี่ สเต็ปขาดูหัวไหล่ครับหัวไหล่แกนี่ ใหญ่มากครับเพราะว่า
ง่วงกี่เลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ผ่านการเล่นเวทดูฮะโอ้โหขอขวาตรงนี้มา ออกมาสุดไหล่ครับดูครับคอขวาไปทีหนึ่งเข้ากกหูนี่ครับเสียหลักเสียเหลี่ยมครับตรงนี้
นี่ครับ ยกนี้คือคิดจะทาเวลคุกได้เปรียบสุดๆนะ
ครับดูครับกันคอขวาลูกนี้ครับ
โดนหมัดนั้นก็คือรู้เรื่องแล้วมั้ง
ลูกนี้ได้แต้มครับสวยครับ
นะฮะเป็นหมัดตัดสินเลย
แต่ขณะที่
น่าจะใช่นะ
ยาซีนั้นโอ้ยเดินเข้าหาโดนแย็บหน้าหงายไปอีกทีหนึ่ง
โดนแล้วครับเนี่ยฮะ
แย็บซ้ายอีกทีหนึ่งแม่แย็บสวยครับ
เนี่ย ยับทีหน้าครับ
เอาละครับ
เขารู้จุดอ่อนนะครับเออถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
มาดูครับการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
สามสิบเจ็ดเอกฉันท์ครับ
แดงชนะ
แดงชนะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห สวยจังเลย <laughs> ทำไมคุณฟูต้องมาสนใจพวกลิงเกลิงเกยวะ
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะพวกเราเป็นเพื่อนกัน
เออ
ครับ
ตลอดสี่ยกครับโอ้โหต้องบอกว่าทั้งคู่ใส่เต็มที่จริง
อืม
ใช่ฮะ
ๆและนี่คือ Idol Fight ซีซั่นสามครับ
มันจริงๆนะครับเต็มที่มากนะครับทั้งนิวและยาซีนนะครับผมสุดยอดจริงๆ
ตัวตึงมาก โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยและพบกันใหม่คู่หน้า
เป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อจริงๆนะฮะ
สุดๆเลย
ความทุ่มเทการฝึกฝน
สวัสดีครับ